งั้นหนูกด
เดี๋ยวนะ สู้ๆผ่านแน่นอน มันออกเองอัตโนมัตินะอย่าลืมนะ ต้องปรับเข้านะคะถ้าไม่ปรับตกนะ ดูเจ้าหน้าที่ยืน เอานักเรียนครู อ้าวผ่านนะคะเนี่ยชิดแบบนี้รับรองว่าผ่านวิ่งตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะคะ น้องกันเองเนี่ยเรียนกับครูแค่10 ชั่วโมงนะคะ ผ่านแน่นอนไปจอดให้หัวรถถึงป้ายหยุดให้ดีแค่นั้นเองนี่ชิดมากๆเลยนะคะ เอาชิดมากๆเอาล้อซ้ายทับเส้นนะคะ เบียดได้นะคะ เบียดได้ห้ามห่าง วิ่งไปให้ถึงค่ะถ้าไม่ถึงตกนะนี่ ให้ถึงเส้นนะคะผ่านแล้ว กันเองไปแล้วนะคะ ท่าที่2ท่าที่1ผ่าน ก็บอกแล้วว่าให้ชิดอย่างเดียวคนที่ตกคือออกนะคะกลัวเบียดก็เขาให้เบียดไม่รู้จะกลัวเบียดทำไมนะอย่ากลัวเบียดนะคะถ้าเบียดคือผ่านดีใจได้เลยว่าผ่านแน่ๆเบียดก็ขับให้ตรงค่ะปรับออกมาไม่ให้มันชน กันเองเนี่ยเรียนกับครูแค่10 ชั่วโมงนะคะเรียนน้อย จริงๆอ่ะถ้าเรียน16อ่ะน้องจะเก่งแต่น้องก็เก่งแล้วนะคะทำได้ขับพอขับได้ถ้าเกิดใครเรียนกับครู10 ชั่วโมงนะคะจะแค่พอทำได้นะคะ ยังไม่ได้นะก็ได้แค่ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่เก่งไม่คล่องนะคะ แต่น้องอาศัยหัดที่บ้านด้วยนะคะ น้องมีพื้นฐานมาแล้วนิดหน่อยก่อนมาเรียนกับครู แต่มาเรียนแล้วก็โอเคดีขึ้นมีทักษะการขับรถมากขึ้น แต่ถ้าเรียนเยอะกว่านี้นะเก่งกว่านี้อีกนะคะกันเองเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แค่พอทำได้แต่ไม่คล่องนะคะ ใครมาเรียนกับครูแล้วอยากคล่องๆก็ต้อง เรียนเยอะหน่อยนะเรียนน้อยได้น้อยนะคะเรียนมากได้มาก เรียนน้อยเราก็แค่ไม่มั่นใจนะเวลาทำอะไร แบบแค่พอทำได้แต่เวลาลงสอบมันจะตื่นเต้นค่ะ ทำอะไรไม่ค่อยถูก กันเองออกเสร็จท่าที่2แล้วนะคะ ก็รอ ท่าที่2เสร็จแล้วเดี๋ยวดูซิเลี้ยวขึ้นเนิน เจิบๆนี่มีรถคันนี้กำลังถอยเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งว่าเขาเข้าได้หรือเปล่าป้ายแดงดูสิ ดูน้องกันเองก่อน รถครูมันคันสั้นนะคะก็จะถอยตรงได้นะถอยตรงแล้วก็ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปมันจะง่ายนะคะไม่ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวไปเลี้ยวมา <laughs> กันเองเนี่ยตอนเรียนนะครูก็ขับช้านะคะ แต่เขาช้าเขาก็ทำได้นะขับช้าแต่ก็แม่นค่ะเป็นควบคุมรถได้นะ บอกให้ทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นเพราะน้องขับช้า ถ้าขับเร็วๆมันจะไม่แม่นนะคะคือนิดนึงมันก็เอียงและนิดนึงก็ไม่ตรงละ แล้วเราจะดูไม่ทันเวลาเราขับไว นั่นค่อยๆขึ้นนะคะเนิน ไม่ต้องแบบรีบพุ่งขึ้นมา
คันนี้เข้าได้ไหม
คันนี้ออกมาแล้วได้นะคะเหมือนจะผ่านอยู่นะเมื่อกี้นี้ อันนี้มองแต่กระจกข้างนี่เดี๋ยวหัวเสียบนะนี่ อันนี้ข้างๆนี่ข้างประตูนี่ยุบไปแล้วนะคะไม่รู้ไปฟาดกับอะไรมา หัดเองก็อย่างนี้แหละค่ะ มันก็จะมีรอยหน่อยๆนะ คันนี้ไม่ผ่านนะคะล้อหน้าไม่ทับนะคะทับแต่ล้อหลัง ล้อหน้าไม่ทับ เขามองกระจกข้างอยู่นะ
ล้อหลังล้อหลังไม่
แต่ว่าล้อหลังอะทับล้อหน้าไม่ทับมองกระจกข้างไงครูเห็นเขามองกระจกข้างอยู่แต่เขามองเห็นแค่ท้ายไงว่าท้ายยังชิดอยู่เขาไม่เห็นว่าหน้าออก เพราะเขาไม่ได้มองข้างหน้าครูเห็นมองแต่กระจกข้าง หน้าออกท้ายอะมองถ้าเกิดมองกระจกข้างก็จะเห็นค่ะว่าท้ายล้อหลังอะมันชิดอยู่ แต่ไม่ได้มองข้างหน้าเลยว่าข้างหน้ามันห่าง วันนี้ตกหลายคันมาก ท่าแรกตกเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ก่อนครูจะลงนี่4คัน 4-5 คันแรก ตกหมดเลยนะคะท่าแรก กระบะคันนี้เก่งอ่ะเนี่ยถ้าอย่าถอยชนอย่างเดียวอย่าถอยให้ชนนะเดินหน้าเอาเดินหน้าเดินหน้าโอ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะเนี่ยแสดงว่าคนนี้ขับเป็นนะคะเนี่ยป้ายแดงเนี่ยเอารถเข้าไปแล้วอย่าชนค่ะเดินหน้าเข้ามา นี่แบบนี้เลย เอาหน้าเข้าหมุนซ้ายให้หมดนะคะถ้าหัวรถมันออกก็แค่หมุนซ้ายหมดเข้ามา ได้อยู่นะอย่าถอยชนหลักนะคะห้ามชน ถ้าไม่ชนนะผ่าน ออกไปเลยเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะคะ ขออย่างเดียวอย่าชน
ล้อเลย
วันนี้คนตกท่าแรกเยอะๆเนี่ยผ่านอยู่เอาออกได้เลยแต่เขาเอาออกไม่ได้เอาเดี๋ยวชนแล้วนั่นน่ะ เดินหน้าออกมาเลย มาแล้วนะคะกันเองท่าที่3
ขับเลยใช่ไหมครับ
ตอนเรียนไม่เคยมีใครที่ทำท่านี้ไม่ได้นะคะ
ที่นอกจากขึ้น
เพราะเรียนวันเดียวก็เป็นแล้วค่ะวันสองวันไม่เกิน2วันนะต้องถอยหลังเข้าซองของครูให้เป็นนะคะ
อันตรงนี้
ตามสูตรที่ครูสอนไปโอเคสวยล้อซ้ายสวย
นี้ จะได้หมด
ก็ต้องสวยเหมือนคนขับนะคะ
ชุดสอบก็เรียกแล้วนะนี่ เรียกแล้วเดี๋ยวมาที่หละครับ ไม่เรียกอะไรเรียกตั้งนานแล้วผมเรียกถึง47เลย ไปเอามารถมาที่หละครับ
47ลงมาตั้งนานแล้ว
26 3ฮะ โอ้ยเขาสอบแล้วครับคนที่ไม่เอามาเขาสอบหมดแล้วด้วยนี่
47ลงมาตั้งนานแล้ว 46ยังไม่ลงเลย
รถมาครับรถมา
นะสวยอ่ะตามนี้เลย
31 38 26แล้วมา ทั้งหมดเลย
นี่ก็บรรยากาศวันสอบจริงนะคะครูเอามาลงเนี่ยครูอยากให้รู้นะคะว่านักเรียนครูเนี่ยสอบผ่านจริงไหมนะคะ ไม่ใช่แค่ลงแค่รูปว่าเอาผ่านผ่านไม่รู้ ของจริงขับรถได้หรือเปล่าใช้เส้นใช้ซองใช้เส้นใช้ซองไหมไม่ใช้นะคะ
ด้านหลังนี้
ผ่านก็ผ่านนะไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน
เขาขึ้นมาว่า
อยากให้คนที่ไม่ได้มาสอบไม่ใช่นักเรียนครูนะคะเข้ามาดูคลิปครูนะดูด้วยว่าบรรยากาศการสอบมันเป็นยังไง จะได้เตรียมไว้นะคะเตรียมตัวไว้ วันสอบจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมาก จริงๆอ่ะใจเย็นๆนะคะค่อยๆทำใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ผ่านเองแล้วค่ะ นะอันนี้ตามสูตรเลยนะคะเนี่ย จอดให้ตรงๆสวยๆโอ้ด้านซ้ายสวยตรงกลางนะคะจอดให้ตรงนะ ถ้าจอดไม่ตรงหัวรถมันจะไม่เข้านะคะให้ขนานปึ๊บปึ๊บผ่านแล้วนะคะเข้าซองแล้วเรียบร้อย ก็ถอยหลังนิดนึงแล้วก็ออก การเองเนี่ยชอบกลัวชนข้างหลังนะคะจะไม่ค่อยถอยเท่าไหร่ โอเคผ่านแล้วนะคะน้องมาแล้วคนเก่งของเราชิดซ้ายลูกชิดซ้ายค่ะจอดชิดซ้ายเดี๋ยวเผื่อมีรถมา โอเคจอด เก่งมากผ่านสิ <laughs> เปลี่ยนเกียร์ลูกเปลี่ยนเกียร์ให้ถูกเปลี่ยนเกียร์ก่อนลูกจ้าเก่งมาก ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวครัวรถไปเก็บมาลงมาเลย